น้ำเริ่มแห้งขอดลงแล้วครับ ใกล้จะได้จับปลากันแล้วเนี่ย มาดูกันครับว่าปลายังเหลือเยอะอยู่ไหม ลุยจับปลากันไปแล้วรอบหนึ่งครับเมื่อสักเดือนที่แล้วเนี่ยครับ ทีนี้น้ำมันซึมเข้ามา น้ำมันเลยเยอะกว่าเดิมครับเลยต้องสูบออกครับทีนี้ จะสูบให้แห้งขอดไปเลยครับจะให้น้ำมันแห้งไปเลย นี่ครับจะแห้งแบบเหมือนข้างบนนะครับนะ ปลานะครับปลาช่อนกำลัง ตะกุยตะกายหนีน้ำครับหนี กระเสือกกระสนหนีเอาตัวรอดนะครับน้ำเริ่มลดมุดขี้ตมขี้ดินขี้เลนหมดแล้วครับนะ ดูครับโอ้โห นู่นครับ เหลืออยู่นิดนึงครับโอ้ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ จะมาอัปเดตให้เป็นระยะระยะครับผม